เชียงกีฬาอีก
วันนี้คนนำทางกำลัง ศึกษาทางอยู่
เออเป็นหวัด
โอ้บรรยากาศที่แบบ นะ ต้นไม้ใหญ่มากเลย
ถึงแล้ว
อีก1 นาที
น่าจะอยู่แถวนี้แหละ
ใช่น่าจะ
สัมผัสได้
น่าจะที่เขาทั้งหมด เนี่ย
อ๋อถึงแล้ว นี่เหรอ
อ๋อ
อ๋อที่จอดรถ
ที่จอดรถโอ้ my god ที่จอดรถเธอ
จริงเหรอ
จริงเหรอ เขาไม่
10 นาที
โอ้ สวนดีนะ ไปดู สวนแบบธรรมชาติมาก โอ้ เดี๋ยวจะพาเดินดูคร่าวๆโอ้สวน สวยมาก สวยจริง ระวังลื่นนะ คือแบบร่มรื่นแบบสุดๆ อ๋อมันจะเป็นแบบ นี่นะ คือแบบ เย็นดีเนาะ
เราเหยียบมานะ
อันนี้ก็จะมีมอสมี นี่คือน้ำตกด้วย สวย ไป ปลาคาร์ฟ นี่ไงปลาคาร์ฟใหญ่มาก อุ้ย โอ้ตัวใหญ่มาก ปกติเขาให้อะไรนะนม ถ้าอยู่บ่อนู่นนะ ข้างนอก
ระวังเด็กกดนะ
ก็จะประมาณนี้นะสวนจัดสวยมากเลย ระวังลื่นนะ <laughs> อีก ยุงกัด ยุงใหญ่มาก ยุงกัด